หากร้องไห้เสร็จแล้ว โล่งสบายใจ ธรรมะนั้นๆช่วยปลดล็อกสำคัญบางอย่าง หากร้องไห้เสร็จแล้ว ยังเศร้าคาใจ ธรรมะนั้นๆขุดปมที่ซ่อนอยู่แต่ยังไม่ตัด คุณต้องเจริญสติต่อ อย่ามองว่าการร้องไห้ส่อแสดงความอ่อนแอเสียใจหรือมีความผิดปกติเสมอไป ธรรมชาติธรรมดาของการทะลักทลายทางอารมณ์ที่รุนแรง คือการระเบิดออกแสดงออกด้วยทำนบน้ำตาแตก บางทีร้องไห้อย่างรู้ว่าร้องทำไม แต่หลายครั้งอาจร้องไห้แบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องร้อง คนเราทุกคนมีปมทุกข์มีความอึดอัดคัดแน่น บางทีก็รู้อยู่เต็มอกว่าเกี่ยวกับเรื่องใด แต่หลายครั้งก็ฝังซ่อนอยู่ลึกจนไม่นึกว่ามันมีปมนั้นอยู่ด้วยซ้ำ การฟังธรรมะแบบที่ช่วยให้เนื้อตัวผ่อนคลาย ช่วยเคลียร์หัวให้รกน้อยลง หรือกระทั่งช่วยให้ทิ้งภาระหนักบนบ่าลงได้ จะเป็นประตูทางออกของปมต่างๆไม่ว่าลึกหรือตื้นได้ ขึ้นอยู่กับธรรมะนั้น คลิกกับอาการยึดแบบใด และปลดปล่อยอาการยึดแบบนั้นแค่ไหน ให้สังเกตว่าหลังร้องไห้เสร็จรู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอกเบาเหมือนทิ้งกระสอบข้าวลงจากบ่า หรือสบายใจเหมือนชำระคราบสกปรกได้เกลี้ยง หากมีอาการทางใจดังกล่าวอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็แปลว่าธรรมะนั้นๆช่วยปลดล็อกสำคัญบางอย่างให้คุณแล้ว การทะลักทลายของภาวะอัดอั้นคือการพบกันพอดีระหว่างความแสนเสียใจที่ตกตะกอนค้างอยู่ กับความดีใจเป็นล้นพ้นที่เจอทางออก แต่หากร้องไห้เสร็จยังรู้สึกโศกเศร้าค้างคาใจหม่นมัวไม่เป็นสุข ก็แปลว่าธรรมะอาจขุดปมเศร้าให้ปูดขึ้นมา แต่ยังไม่ตัดยังไม่หั่นให้เล็กลง อันนั้นคุณต้องเจริญสติต่อโดยอาศัยจิตที่เป็นสมาธิ รู้เข้าไปตรงๆว่า ปมที่ปูดขึ้นมานั้น มีนิมิตหมายอันเป็นลักษณะนามธรรมอย่างไร แข็งแข็งตันตันแหลมแหลมทื่อๆให้ความรู้สึกอย่างไร ตรมตรมโศกโศกซึมซึมท้อท้อ ขอแค่เห็นแบบยอมรับรู้ว่ามันคงสภาพค้างคาปักหลักมั่นคงอยู่ที่กลางใจคุณ รบกวนจิตใจคุณได้ทำความรำคาญให้คุณได้ หรือทำให้คุณเสียใจได้ เท่านั้นเพียงพอจะเป็นจุดเริ่มต้น ให้รู้ว่าลักษณะนามธรรมนั้นๆมันคงค้างไม่ได้จริง มันทนต่อการดูไม่ได้นาน ไม่กี่ลมหายใจก็ต้องคลายตัวกลายร่างเล็กลงหรือจางหายไปเลยในที่สุด ธรรมะจากการร้องไห้ช่วยให้คุณออกตัวกำจัดปม ด้วยการเห็นปมนั้นๆไม่เที่ยง ยิ่งเห็นซ้ำบ่อย ปมยิ่งถูกแก้ถูกถอดจนหลุดลุ่ยหรือหลุดขาดออกหมดจนได้